แพนอยากเห็นตัวเองเวลาที่ไม่มีเสื้อผ้าปกปิด อยากรู้ว่าคุณชายใหญ่จะมองแพนตอนนั้นด้วยสายตาแบบไหน คุณเล็กไม่รู้จริงๆเหรอคะ เพราะอะไร แพนรักคุณเล็กนะคะ ขอเพียงแค่ คุณเล็กบอกว่ารักแพน
เธอสวยมากนะแพน
ถ้าได้ใกล้มากกว่านั้น ก็คงจะดี
แพนร้อน ร้อนมากด้วย
แพน
รักแพนไหมคะ
รักสิ
งั้นทำให้แพนเห็นสิคะ ว่ารักแค่ไหน
สตรีมแล้วที่ monomax เท่านั้น